ZEEKR Primus ขอเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านมาพบกับเราได้ที่ ZEEKR Primus Roadshow
ชั้น 1 ศูนย์การค้า Central Westgate วันที่ 15-22 ตุลาคมนี้ พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษภายในงาน
ZEEKR X SUV ไฟฟ้าระดับพรีเมียมขนาดกระทัดรัด สมรรถนะสูง ที่ออกแบบมาเพื่อไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ ZEEKR 009 รถตู้ MPV ไฟฟ้าที่จะมอบประสบการณ์ในการเดินทางระดับ First Class เน้นความสะดวกสบายและความปลอดภัย
ZEEKR 7X SUV ไฟฟ้าสมรรถนะสูง มาพร้อมเทคโนโลยีแบตเตอรี่ 800 โวลต์ สมรรถนะที่เร้าใจและความสามารถในการขับขี่ที่หลากหลาย
มาร่วมสัมผัสนิยามใหม่ของการขับขี่พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ
และความสะดวกสบายระดับสูง วันที่ 15-22 ตุลาคมนี้ที่ Central Westgate แล้วพบกันนะคะ
แล้วพบกันนะครับ